สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่าน Crown Master ท่านสปอนเซอร์ และสมาชิกอะโทมี่ทุกๆท่านที่อยู่ในห้องนี้และที่รับชมอยู่ทางบ้านค่ะ ดิฉันไดมอนด์จุฑามาศก้อนเสมาค่ะ ก่อน แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ บริษัทอะโทมี่ แล้วก็ท่านประธานปาร์คฮันกิวนะคะ ที่ก่อตั้งธุรกิจดีๆแบบนี้นะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ ดิฉันไดมอนด์จุฑามาศก้อนเสมา ก่อนหน้านี้ที่จะมาทำอะโทมี่ ดิฉัน ทำงานมีอาชีพทำรับจ้างค่ะ เป็นพนักงานเป็นผู้ช่วยพยาบาล อยู่ในโรงพยาบาลเอกชน จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ทำงานมา สามสิบ ปีค่ะ จนได้มารู้จักกับ อะโทมี่ แล้วก็ ประทับใจในผลิตภัณฑ์นะคะ เพราะว่าในช่วงระหว่างการทำงานนั้น ดิฉันก็สุขภาพไม่ดีนะคะ ก็เป็นลิ้นหัวใจรั่ว ค่ะ ก็เป็นภูมิแพ้ เป็นเส้นเลือดขอดที่ตับ แล้วก็ได้ไปผ่าตัด ตับออกครึ่งกำปั้นนะคะ ทำให้มีอาการเหนื่อยนะคะ แล้วก็ การทำงาน แล้วก็มีความประทับใจนะคะ ในผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่นะคะ ทำให้ดิฉันมีสุขภาพที่ดีขึ้น และได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ในระบบของอะโทมี่ จึงได้ตัดสินใจนะคะ ลาออกจากอาชีพเดิมที่ทำอยู่ มาทำอะโทมี่เต็มเวลาค่ะ ค่ะ อะโทมี่ของเรานะคะ การที่จะ มีความ สำเร็จในธุรกิจนี้นะคะ เราจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน นะคะ แล้วก็มีความฝันที่ชัดเจนนะคะ ซึ่งความฝันของดิฉัน ก็ จะเป็นดังนี้นะคะ ในเรื่องของบ้านนะคะ ดิฉันก็มีบ้านหลังเล็กๆนะคะ ซึ่งสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ ค่ะ แล้วก็สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเองนะคะ ดิฉันจะสร้างบ้านหลังใหม่นะคะ ในราคา สิบ ล้านนะคะ บนเนื้อที่ สี่ ไร่นะคะ ขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีห้องรับแขก มีห้อง ครัวนะคะ และในบริเวณเนื้อที่ที่อยู่ข้างๆนะคะ ก็อยากจะทำออฟฟิศนะคะ แล้วก็เป็นที่ประชุมสัมมนานะคะ ให้แก่สมาชิก แล้วก็จะสร้าง เรือนพักนะคะ ให้กับสมาชิกของเรานะคะ ที่ เข้ามาเรียนรู้ที่ ออฟฟิศของเราด้วยนะคะ ดิฉันจะสร้างเสร็จนะคะภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ เป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับในเรื่องรถนะคะ ตอนนี้ก็ ขับรถมิราจอยู่นะคะ คันเล็กๆนะคะ ค่ะ ก็ ซื้อมาแล้วประมาณ สิบ ปีแล้วนะคะ ก็ ใช้วิ่งงานนะคะ แล้วก็บรรทุกสินค้าแล้วก็ นำพาสมาชิกนะคะ partner เข้าเรียนรู้นะคะ ดิฉัน จะซื้อรถนะคะ ความฝันนะคะ ก็คือ รถ X เผิงนะคะ เอ็กซ์ ไนน์ ค่ะ เป็นรถไฟฟ้าเจ็ดที่นั่งค่ะ ราคาประมาณ สองล้านบาทค่ะ เพื่อนำพาทีมงานนะคะ เข้ามาสู่งาน Success Academy นะคะ เพราะว่าตอนนี้ สายงานกำลังเติบโตค่ะ รถคันเล็กๆไม่พอค่ะ ค่ะ จะต้องนำพา รถคันใหญ่ๆนะคะ แล้วต่อไปอาจจะเป็น มินิบัสก็ได้ค่ะ จะได้นำพาทีมงานมาให้ได้เยอะที่สุดค่ะ และจะซื้อนะคะภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นี้ค่ะ ในด้านของ ความสำเร็จนะคะ ขณะนี้ดิฉันอยู่ในตำแหน่ง Diamond Master นะคะ กำลังทำ Auto Sales Master ในเดือนนี้ค่ะ ก็ จะทำ Auto Sales ให้สิ้นสุดภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมกับ Challenge ชาลอต Master ค่ะ จะฝันเล็ก หรือฝันใหญ่นั้นไม่ผิด แต่จงคิดลงมือทำในความฝัน เขียนแผ่น life ซีนาริโอ ทุกๆวัน เพื่อตอกย้ำความฝันนั้นเป็นจริงค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จเจอกันที่อิมพีเรียลทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ